สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม อ่ะหน้ามันเลยทีเดียว ก็เพิ่งปลูกผักเสร็จครับแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับวันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูครับว่า วิธีที่เราทำให้ผักสลัดไม่ยืดทำยังไงอ่ะอย่างผมทำนี่แหละคือการเปิดไฟเนี่ยฮะเฉลยเลยก็เปิดไฟนี่แหละแต่ว่าเปิดแบบไหนยังไง เดี๋ยวผมจะมาดูให้มาดูรายละเอียดนะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักให้ดูตั้งแต่ปี 2017 นะครับก็หลายปีแล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งครับที่ทำคลิปตอนกลางคืน นอกจากการปลูกผักตอนกลางคืนแล้วก็คือการทำให้ผักไม่ยืดเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับแล้วมาดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงมาดูครับ เดี๋ยวพามาดูหน่อยที่สวนผมเนี่ยคือ ไฟฟ้าประปาไม่มีนะครับมันเป็นระบบโซลาร์เซลล์ 100% เลยทำเองครับ48 โวลต์ 100 แอมป์ก็พอใช้ครับ มาดูครับนี่ โรงผักผม ฝั่งนู้นยังทำไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้ต่อไฟยังไงก็ต้องต่อไฟเหมือนกันครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นผักจะยืดผักยืดขายได้ไหมขายได้ครับมันก็ขายได้แต่ว่ามันไม่สวยแค่นั้นเองแต่อย่างว่าเราทำผักเนาะเราก็ไม่อยากได้ผักที่ไม่สวยหรอกเนาะครับ ทีนี้ทำไมต้องเปิดไฟช่วยและใช้ไฟแบบไหนได้บ้างเดี๋ยวมาดูครับเหตุผลที่ผมเปิดไฟช่วยไม่ใช่อยู่ๆผม <laughs> มาเปิดเลยหรือไปลอกเลียนแบบใครไม่ใช่นะครับคือถ้าเพื่อนเคยดูคลิปผมเมื่อหลายปีก่อนเนาะผมจะใช้พวกหลอดพวกนี้เนี่ย ผมวางข้างนอก คือเน้นสวยงามเนาะเราก็เปิดบ้านสวนเนาะเปิดไฟทิ้งไว้แต่ว่าทีเนี้ย สิ่งที่ผิดสังเกตก็คือผักโรงเนี่ยมันไม่ยืด แต่ผักโรงด้านหลังทางนู้นโรงเรายาวๆนั่นน่ะยืดอันนั้นยืดอันนี้ไม่ยืดเป็นเพราะอะไรก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเพราะหลอดไฟนะเพราะผมสังเกตอย่างผมทำนาเนาะ ทีเนี้ยอย่างการทำนาของบ้านผมคือเป็นข้าวนาปีข้าวนาปีกับข้าวนาปรังมันต่างกันคือข้าวนาปีเนี่ยถ้าตรงไหนที่มันเจอแสงจากถนนเนี่ย เขาจะออกรวงช้ามากครับ อย่างเพื่อนๆบางคนก็เห็นชาวบ้านบอกมาเอาพวกกระสอบปุ๋ยนะไปปิดหลอดไฟไว้ทำทำไมคือ รายได้หลักเขาคือข้าวแต่ว่าพอมันมีไฟเข้ามาเนี่ยข้าวเขาไม่ออกรวงหรือออกรวงช้ามาก เขาก็เลยเดือดร้อนครับผมเลยคิดว่า ใช่เหตุผลที่ผักยืดก็เหมือนกันครับเหมือนกับที่ข้าวไม่ออกรวงก็คือแสงมันไม่พอ ถ้าแสงไม่พอเราแค่เติมแสงมันเข้าไป แค่นั้นเองครับง่ายๆผมคิดอย่างนี้เลยแล้วผมก็มาทำของผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับว่าผมเปิดแบบไหนยังไงเดี๋ยวมาดูถ้าเพื่อนถามหลอดไฟใช้แบบไหนพี่หลอดแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ได้ไหม เปิดไปเถอะฮะได้หมดคือผมไม่ได้มาทดลองว่า แสงสีเหลืองหรือแสงสีขาวอันไหนแบบไหนยังไงคือผมเน้นแค่ว่า มันมีแสงเข้ามาช่วยเพราะว่าช่วงเนี้ยบ้านผมฝนตกบ่อย ช่วงตอนกลางวันเนี่ยแทบไม่มีแดด พอไม่มีแดดเนี่ยสิ่งที่จะยืดก็คือ กรีนโอ๊ก แล้วก็ green cos พวกนู้น แต่หลอดไฟนี่ผมเพิ่งมาติดวันนี้ครับแล้วเพื่อนหลายคนอ้าวเพิ่งติดวันนี้ทำไมกล้าบอกผมทำมาหลายปีแล้วครับก็เลยมาแชร์ประสบการณ์พอดีวันนี้เอาไฟเข้ามาก็เปิดให้ดูเลยกลางคืนผมเปิดแบบนี้หลอดแบบไหนก็ได้ครับไม่ต้องใช้จำนวนเยอะเหมือนผมคือผมที่มันมีจำนวนเยอะเพราะว่าหลอดเนี่ยมันไอไฟนี่มันเป็นแบบนี้เนาะเป็นพวงผมก็ ถ้าใช้เยอะมันก็เยอะเกินผมก็เอาออกอันเว้นอันอันเว้นสองอันมั่งก็เน้นแค่มันสว่างได้แค่นั้นแหละครับก็เหมือนกะว่าเรานั่งกินข้าวมองเห็นกับข้าวฮะแค่นั้นเปิดช่วยเปิดนานแค่ไหน เปิดช่วงไหน ช่วงหัววันตอนนี้ผมทำคลิปช่วงนี้น่าจะประมาณ1 ทุ่มกว่าครับบางพื้นที่หัววันเนี่ยมันจะมีแมลงเยอะ ก็อย่าเปิดหัววันครับ เปิดช่วงก่อนเช้าได้เหมือนกันครับก็คือเราแค่เติมเต็มในส่วนที่ แดดไม่พอก็เปิดไฟช่วยไปในส่วนนั้นแค่นั้นฮะ เปิดนานแค่ไหนล่ะพี่เปิดช่วยบางวันบ้านผมไม่มีแดดเลยมันไม่จำเป็นต้องเปิดทั้งคืนหรอกนะครับ ก็ เน้นสักว่าชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงครึ่งก็ได้เพื่อนๆบางคนอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร อยู่ในตัวเมืองอาจจะมีด้านหน้าเป็นที่จอดรถเนาะส่วนใหญ่จะไปยึดที่จอดรถของแฟนนะครับใช้ในการปลูกผัก หลายคนคุยกับผมเป็นแบบนั้นผมสงสารแฟนเลยที่จอดรถเราก็ไปกลายเป็นสวนผักซะงั้นแต่ในเมื่อเขาอยากทำก็จัดให้เขาครับแล้วเวลาที่เราทำ แบบนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยอยู่ติดถนนมันจะมีไฟจากถนนสาดเข้ามาเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆคนใดมีแสงไฟมาเนี่ยผักเพื่อนๆจะไม่ค่อยยืดเหมือนกับถ้าปลูกกลางทุ่งนาอย่างผมกลางทุ่งนาอย่างผมถ้าเกิดไม่มีไฟช่วยเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ green cos ยืดสูง green oak ยืดสูงแต่ถ้าเปิดไฟช่วยแบบนี้ไม่เป็นไรครับสบายๆอยู่ได้ผมก็จะเปิดประมาณจริงๆตรงเนี้ยผมเปิด ถ้าผมติดหลอดไฟตรงนี้แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่าคือผมก็เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยฮะอย่างในศาลาผม ล้างฝา ก็เปิดแบบนี้ฮะในบ้านก็เปิดเปิดเปิดทิ้งเนี่ยเพราะว่าวันหนึ่งกลางคืนเนี่ยไฟผมจะเก็บไฟได้ประมาณ 4.8 หน่วยก็คิดเป็นกลมๆว่า4 หน่วยแล้วกันในหนึ่งคืนเนี่ยผมใช้ไม่หมดหรอกครับเพราะผมไม่ได้ติดแอร์มันไม่จำเป็นต้องติดแอร์เพราะมันเย็นสบายอยู่แล้วก็เลยเอามาเป็นหลอดไฟแบบนี้แทน จะเปิดเยอะๆในสวนมันก็จะช่วยให้ผักเราไม่ยืดได้มันก็ดูสวยด้วยครับเนี่ยตอนกลางคืนเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราทำผักเนี่ยเราจะชอบมาดูผักตอนกลางคืนว่ากลางคืนมันจะมีหนอนมีแมลงเนาะหนอนจะชอบมากลางคืนเดี๋ยวเราก็มาส่องดู มีหนอนไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความสุขอีกแบบนึงเพราะกลางคืนมันไม่ร้อนเลยเนาะเข้ามาในโรงผักมีหลอดไฟที่สำคัญหลอดไฟที่เวลาเราเปิดเนี่ยมันก็ช่วยได้ด้วยก็คือ มันไม่ทำให้ผักเรายืดมันช่วยไม่ให้ผักเรายืดได้ยิ่งโอเคไปใหญ่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะใส่หลอดไฟยังไงก็ระวังนะครับเรื่องฝน ถ้าฝนสาดลงมาก็ดูในเรื่องของสายไฟแล้วด้วยครับว่า มันปลอดภัยไหม อย่าไปลากสายกับพื้นดินนะครับ ว่าเนี่ยอันตรายมากเลย ไฟฟ้าเรามองไม่เห็น เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นด้วย แก๊สที่เราเอามาใช้งานเนี่ยเขายังไปเติมกลิ่นให้เรารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยกลิ่นแก๊สนะ แต่ไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันไม่ช็อตกันเนี่ยไม่มีทางรู้เลยครับว่าไฟมันรั่วหรืออะไร ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ เนี่ยอย่างผมก็สรุปให้ฟัง ผมจะเปิดไฟช่วยไว้ตอนคืน ก็วันละประมาณผมเปิดนะ ไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงเพราะผมเปิดทิ้งอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าไฟฟ้าผมฟรีนะผมไม่ได้จ่ายค่าไฟ เพราะว่าไฟฟ้าประปาไม่มีเราก็ผลิตใช้เองก็เปิดไปเงี้ยฮะเดี๋ยวโรงยาวฝั่งนู้นก็จะเปิดเหมือนกันแต่โรงยาวฝั่งนู้นผมจะใส่3 เมตร1หลอด3 เมตร1หลอด ระยะนะครับ3 เมตรก็1ไฟไฟ1หลอดไฟ1หลอด ก็หลอดประมาณนี้ฮะเปิดแค่มันสว่าง มันก็ช่วยได้แล้วครับ ไม่จำเป็นว่าต้องแบบสว่างจ้าสว่างร้อน หรือถ้าเพื่อนคนใดอาจจะสงสัยว่าพี่หลอดสีขาวกับหลอดออกเหลืองๆเหมือนผมเนี่ย ตัวไหนดีกว่ากันอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าของผมมันเป็นหลอดออกเหลืองครับ หลอดออกเหลืองผมก็ไม่ได้มองอะไรมากครับ ผมก็คิดว่าแสงแดดมันก็ออกมาแนวๆเนี้ยประมาณนี้ก็ แล้วเราก็มีสีนี้อยู่แล้วก็ใช้ได้ แต่ลูกสวนผมบางคนก็เป็นหลอดที่เป็นหลอด LED ที่เป็นออกใสๆนะ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตรงนี้หลายคนถามโซลาร์เซลล์เป็นไงพี่เอาโซลาร์เซลล์มาติดเลยดีไหมได้ครับเราไม่ต้องเสียตังค์ด้วยก็ มันมืดก็เปิดเองก็โอเคครับไม่เป็นไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลก็คือเวลาเราเปิดไฟเนี่ย มันจะเป็นอะไรล่อแมลงหรือเปล่าตรงนี้ก็ดูเอาครับ ถ้าเกิดเปิดหัววันแมลงเยอะก็เปิดก่อนเช้าเอาตั้งแต่ตี 4ไปอะไรเงี้ยหรือตี 3กว่าสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ตื่นเช้า เปิดตอนเช้าได้ครับ เปิดช่วยก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นก็คือเติมในส่วนที่เขาขาดให้เขากลางวันแสงไม่พอกลางคืนก็ให้แสงเข้าไปแค่นั้นนะครับ ก็อยู่ได้ผักก็จะสวยไม่ยืด ดูกรีนโอ๊กผมแข็งแข็งกันเนี่ยแข็งแรงมาก จากปกตินะช่วงนี้ถ้าไม่มีแดดแบบนี้โอ้โหกรีนโอ๊กอย่าหวังเลยครับว่าจะแข็งได้เขาแข็งเนี่ยก็คือว่าต้นเขาแข็งแรงแดดเพียงพอ ปุ๋ยเพียงพอ ถ้าเกิดไม่แข็งเนี่ยอ่อนยวบเยียบเนี่ยรู้สึกเลยครับแบบแดดไม่พอแน่นอนใส่ปุ๋ยไปยังไงมันก็ไม่ขึ้นหรอกก็แดดไม่ได้ อันนี้ก็ดูเอานะครับ ปรับใช้เอาครับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้หรือเจอปัญหาผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปแอดไลน์โทรถามได้ครับ ช่วงเช้าผมอาจจะรับสายยากเพราะว่าช่วงเช้าผมวิ่งส่งผักเนาะถ้าช่วงบ่ายก็โอเครับสายได้ แต่ว่าบางทีโทรมาไม่ได้รับไม่ได้ยิงนะครับ ผมชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้ เพราะบอกเลยผมให้เบอร์ตัวเองไปเนี่ย คนโทรหาเยอะมากแล้วก็โทรศัพท์แทบไม่ครับ ก็เลยต้องชาร์จไว้บางคนว่าเอ้าชาร์จไว้แล้วเหรอคือผมบอกเลยครับ โทรเกือบทั้งวันครับ ก็ผมเข้าใจคนที่ทำคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้ หรือคนที่สงสัยกับคนที่อยากเปลี่ยนแปลง เขาก็จะถามเอาประสบการณ์มาไปปรับใช้ ก็ยินดีครับ ไม่หวง ไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายหรอก ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนด้วย ประสบการณ์ล้วนๆครับทำตั้งแต่ปี 2017 ก็หลายปีแล้ว ขายไม่ได้มีตอนโควิดครับ เพราะว่าร้านอาหารโดนปิด ถึงขายไม่ได้ ตอนนั้นผมก็ปลูก เพราะว่า ปลูกเพื่อเรียนรู้ก็ได้ผลจริงครับ2 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนครับ แต่ปีนี้ใช้ครับ เพราะว่าฝนบ่อยเหลือเกินถ้าไม่ใช้เนี่ยผมเหนื่อยกับราใบจุดเพราะว่าปีนี้มันชื้นมากราใบจุดจะมาง่ายแล้วก็ ต้องมา เทน้ำออกจากรังมันก็เหนื่อยครับ ถ้าไม่มีพลาสติกคลุมก็ปลูกได้ครับแต่มันจะลำบากนิดนึงแต่ถ้ามีพลาสติกคลุมก็สบายครับเดินยิ้มเลยฝนตกมาก็นั่งจิบกาแฟดูได้เพื่อนบางคนดูดบุหรี่ก็ดูดบุหรี่ดูได้แค่นั้นฮะ สบายๆเอาที่เราชอบเอาที่เราสบายใจแต่ว่าผักเราก็โตได้แค่นั้นครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ